สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ในสถานที่ ต่างจากที่เดิมนะครับหลังฉากเป็นสีฟ้าวันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แก่งกระจานนะฮะเพราะวันนี้เนี่ยมา ร่วม แสดงความเสียใจแล้วก็ร่วมฟังสวดอภิธรรมนะครับทำบุญให้กับคุณพ่อของเพื่อนนะครับเนื่องจากเพื่อนอยู่ที่แก่งกระจานแห่งนี้นะฮะคืนนี้ก็เลยขออนุญาตมา มาดึกนิดนึงนะฮะมาดึกนิดนึงก็อยู่ราวๆนี่แหละสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับแต่จะไม่ให้เกินสี่ทุ่มเพราะถ้าสี่ทุ่มเนี่ยง่วงแน่ๆเลยต่อไปนี้ผมจะพยายามบอกทุกครั้งนะครับว่าผมจะไลฟ์สดตอนไหนเผื่อจะมีเพื่อนๆมีท่านใดสนใจอยากจะฟังอยากติดตามจะได้ติดตามได้สะดวกแล้วว่าผมจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับก็จะพยายามบอกทุกครั้งจะโพสต์ฟีดบอกทุกครั้งนะครับวันนี้นะครับก็หัวเรื่องที่เราเกริ่นไปแต่เมื่อวานนี้เลยเรื่องของข่าวที่นักศึกษาสาวประเภทสองฆ่าตัวตายแล้ววันนี้ผมก็เลยขึ้นหัวเรื่องไว้ว่า ผมเกือบเป็นตุ๊ด นะครับอันนี้เรื่องจริงจากประสบการณ์จริงของผมเลยนะครับว่าผมเกือบเป็นตุ๊ดจริงไม่ได้พูดเล่นเลยนะครับแล้วมันก็มีที่มาจากการที่ผมได้เรียนนะฮะคือที่ที่ทุกคนท่านทราบผมจะเรียนปริญญาโทปริญญาเอกด้านจิตวิทยานะครับ ในการเรียนจิตวิทยาของผมเนี่ยเรียนก็เพื่อที่จะให้รู้จักตนเองนะไม่ได้เรียนเพื่ออยากรู้จักใครเลยอยากรู้จักตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเองให้ไปสู่จุดหมายไปสู่เป้าหมายตามที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วก็ไปอย่างถูกวิธีด้วยแล้วก็เขาเรียกนะฮะไปอย่างแบบ แบบมีคุณภาพก็จึงเรียนจิตวิทยานะครับ ทำไมผมเกิดเป็นตุ๊ด หลายท่านคงงงเพื่อนๆหลายคนที่เคยเรียนหนังสือกับผมก็บอกโอ้ยชิบหายมึงโคตรเกเรเลยโดยเฉพาะเพื่อนผู้หญิงนะ มึงโคตรน่ากลัวโคตรเกเรเลยมึงเกิดเป็นตุ๊ดแบบเนี้ยกูไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลยเพื่อนๆพูดแบบนี้จริงๆนะครับก็จริงๆเลย ผมเกิดในครอบครัวยากจนอย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า สมัยนั้นเนี่ยผมอยู่คุณแม่คุณพ่อผมเป็นทหารเกณฑ์นะครับก็เราเช่าห้องเล็กๆเป็นห้องแบ่งเช่าอยู่ที่สี่แยกบ้านแขกนะครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมจำหน้าพ่อไม่ได้ นานๆพ่อจะมาหาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อผมมีรูปถ่าย เสียดายที่ไม่ไม่สามารถจะโชว์ให้ดูได้นะฮะผมมีรูปถ่ายใบหนึ่งก็คือผมถ่ายคุณพ่อคุณแม่และผมยืนอยู่ตรงกลางนะครับ รูปถ่ายใบเดียวที่ ที่ทำให้เราเห็นพ่อนะฮะ ทุกๆวันคุณแม่ผมจะไปทอผ้านะครับสมัยก่อนเนี่ย ห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งนี่มืดแล้วนะมืดแล้วเมื่อสักห้าสิบปีที่แล้วนะครับเกือบห้าสิบปีที่แล้วเลยเอ่อ ตอนนั้นผมจำได้ว่าทีวีบ้านเราเนี่ยจะเป็นทีวีขาวดำนะครับโชคดีความจนของเราแต่เรายังมีทีวีดูนะฮะมันก็จะเป็นหนึ่งทุ่มก็จะเป็นข่าวละ ข่าวก็จะเป็นรูปอพอลโลนะครับอพอลโลยิงจรวดขึ้นนะครับแล้วก็มีหนังการ์ตูนเรื่องนายอำเภอตูบ ผมจะร้องไห้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ทุกวันเลยนะครับ ตอนเป็นเด็กเนี่ยนะครับผมไม่รู้หรอกว่าเพศหญิงคืออะไรเพศชายคืออะไรนะฮะ มันก็ไปสอดคล้องกับจิตวิทยาที่ผมเรียนนะตอนที่เราแรกเกิดมาจนถึงสามขวบสี่ขวบเนี่ยเราไม่รู้นะว่าเราเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะครับ เราเราไม่รู้เลยว่าว่า เรารู้แต่ว่าเรามีช้างน้อยสำหรับชิงช่องแต่เราไม่เคยเห็นอะไรนะเห็น จิมิแล้วกันนะ <laughs> เราไม่เคยเห็นจิมิเราไม่รู้จักผมไม่เคยเห็นนะครับผมรู้แต่ว่าผมมีช้างน้อยสำหรับฉี่เท่านั้นเองไม่รู้ช้างน้อยมันทำหน้าที่อะไรรู้ว่ามันแค่ฉี่เท่านั้นนะฮะ ผมคิดถึงพ่อ แต่ผม ไม่รู้จะทำให้เหมือนพ่ออย่างไรบ้างผมรักพ่อ แต่ไม่ทำยังไงอ่ะไม่รู้พ่อเขาทำท่าทางยังไง แต่ผมอยู่กับแม่ ผมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่แม่อยู่บ้านเออแม่ไม่อยู่บ้านแม่ไปทำงานแม่กลับมาดึกนะครับกลับมาก็หลังจากที่ในอำเภอตูบนะการ์ตูนในสมัยนั้นเล่นจบแล้วแม่ถึงจะกลับมาบ้านนะครับเพราะแม่ไปทอผ้ามา เอ่อ ความคิดถึงเนี่ย และทำให้ผมเกิดความรู้สึกผมโดดเดี่ยวว้าเหว่และเหงา จะทำยังไงนะฮะ ผมก็ใช้วิธีการเลยครับ เสื้อผ้าพ่อไม่มี เราไม่มีเสื้อผ้าพ่ออยู่เลยเราไม่รู้ว่าความเป็นพ่อเขาทำแบบไหนกันเราไม่รู้แต่ผมรู้ว่า ผมอยู่กับแม่ นะฮะผมก็จะเอาผ้าผ้าเช็ดตัวนะครับมาพัน นะครับ เอาผ้าถุงแม่เอาผ้าถุงแม่มานุ่ง เอาผ้าเช็ดตัวตัวเนี้ยผืนแบบเนี้ยมาพันนะครับแล้วผมทำยังไงรู้ไหมครับผมก็สมมุติตัวเองว่าผมเนี่ยเป็นแม่แล้วไอ้ผ้าผืนเนี้ย มันคือตัวผมนั่นเอง แล้วผมก็จะถ่ายทอดความอบอุ่น ลงไปในผ้าผืนนี้ พอโตขึ้นมาตอนผมเรียนหนังสือตอนนี้ผมรู้แล้วว่านั่นคือความต้องการการอบอุ่นของตัวผมเองนั่นเองและผมก็จะบอกว่า อย่าร้องนะลูกอย่าร้องนะลูกกินข้าวนะตั้งใจนะโตขึ้นเป็นเด็กดีนะนี่ผมจะทำแบบนี้ตลอดเวลาทุกครั้งที่แม่ไม่อยู่นะฮะ แม่จะสอนให้ผมพูดเพราะ ในสมัยก่อนน่ะจะใช้คำว่าฮะ ครับนี่ไม่ค่อยมี มีแต่ฮะฮะฮะ จนกระทั่งผมเริ่มโตขึ้นประมาณสัก สี่ขวบห้าขวบโดยประมาณนะครับก็คุณพ่อก็พามา พาไปอยู่ที่สัตหีบอยู่ในค่ายทหารก็คือโรงเรียนชุมพลทหารเรือนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันไกลนะบ้านแต่ละหลังมันไกลมาก ตอนเย็นผมจะวิ่งไปซื้อกะปิน้ำปลาให้กับแม่ให้กับกับแม่ผมนะครับก็คือจะต้องวิ่งไปประมาณสัก ไม่แน่ใจว่าห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรนะแต่ตอนเราเด็กๆมันไกลแล้วกันเอาว่ามันไกลกันตอนเด็กๆนะครับ ร้านในร้านขายของผมจำหน้าเขาได้แม่นเลยนะแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้เขาชื่ออะไรนะครับ ผมก็ซื้อกะปิหน่อยฮะซื้อนั่นหน่อยฮะซื้อเสร็จยกมือไหว้ขอบคุณเขาด้วยนะแล้วเขาจะต้องถามผมว่า เป็นกระเทยเหรอ ผมก็งงกระเทยคืออะไรวะไม่รู้จักสมัยก่อนผมไม่เคยพูดจาแบบนี้ด้วย ก็งงๆอะไรฮะ พูดฮะเนี่ยเป็นกระเทยเหรอผมก็ อะไรฮะ ไม่รู้จักแล้วผู้ใหญ่มันก็ยัดเยียดนะแม่ก็ยัดเยียดคำว่ากระเทยให้กับผมนะตลอดเวลาผมก็ คืออะไรวะถามแบบนี้ทุกวันทุกครั้งที่เราไปซื้อขนมจนผมไม่อยากไปอีร้านนี้เลยเพราะผมงงกับมันมากว่ากระเทยมันคืออะไร มันก็บอกว่า จะเป็นผู้หญิงเหรอจะเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยไปบอกแม่ แม่ฮะแม่ฮะบ้านเนี้ยเขาถามต้องเป็นกระเทยเหรอฮะอะไรเงี้ย ก็ถามแม่ผมจำไม่ได้ว่าแม่อธิบายว่ายังไงนะครับ ก็ ผมก็มีลักษณะแบบนั้นแล้วก็มีท่าทีกระตุ้งกระติ้งนะครับ มันมีมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่ง ซึ่ง จะเล่าเดี๋ยวขออนุญาตคิดก่อนสักนิดหนึ่งว่าจะเล่าดีไหมคือผมเคยเกือบถูกล่วงละเมิดทางล่วงละเมิดทางเพศ จากคนที่พ่อแม่ไว้ใจนะครับก็คือผู้ชายพูดง่ายๆจะถูกตุ๋ยนั่นแหละแต่โชคดีที่รอดมาได้ที่รอดมาได้นะครับจำไว้นะ พ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะอย่าไว้ใจคนรอบข้าง ผมเนี่ยรอดมาได้นะถือว่าเป็นโชคดีมหาศาลมากเลยถ้าวันนั้นถูกตุ๋ยนะผมอาจจะกลายเป็นตุ๊ดไปแล้วเลยก็ได้นะครับแต่รอดมาได้ทีนี้ ผมต้องขายของอยู่กับแม่ต้องทำขนมทำกับข้าวนะฮะในขณะเดียวกันในขณะเดียวกันเลย ด้วยความที่ลูกคนจีนในสมัยนั้นเขาจะดูถูกลูกคนจีนมาก ผมไม่ถูกเรียกเจ๊กบฏเจ๊กบฏ ก็จะมีพวกรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่รุ่นเดียวกันไม่มีเลยแถวบ้านไม่มีรุ่นเดียวกันเลยจริงๆตอนนั้นสมัยนั้นนะ ก็จะมาท้าตีท้าต่อยนะครับก็จะมีรุ่นพี่โตๆเขาก็จะพาแบบ พาไอ้รุ่นพี่โตผมหน่อยนึงอ่ะก็ประมาณสักสมมติผมห้าขวบไอ้คนนั้นประมาณสักเจ็ดขวบเรียนเรียนหนังสือสูงกว่าผมประมาณสองปีประมาณเนี้ยก็เอาไอ้คนเนี้ยมาต่อยกับผม ก็ไม่เอ่ยชื่อนะไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าทุกวันนี้ ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตกันอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเอ่ยชื่อไปหลายคนใน Facebook ก็ต้องรู้จักกันนะครับก็ก็ไม่เอ่ยแล้วกัน ผมก็มีหน้าที่แต่ทุกวันจะต้องต่อยคนเหล่านี้จนเติบโตขึ้น ไปโรงเรียนก็ต้องไปต่อยกับเขาเหมือนกันมันเป็นอยู่อย่างนี้จริงว่าถ้าจักรของผมจะต้องต่อยคนตลอดเวลาผมก็ไม่เข้าใจเป็นเพราะอะไรนะในขณะที่ผมรักเพื่อนรักเพื่อนมากนะครับ เอ่อจนกระทั่ง เริ่มโตนะฮะเริ่มโตอายุสักสิบสาม สิบสี่ก็ก็ย้ายย้ายบ้านจากโรงเรียนชุมพลทหารเรือไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งเป็น โรงเรียนพลทหารซึ่งเขาเรียกว่าศูนย์ฝึกทหารใหม่นะครับตอนหลังเขายุบหน่วยไปละ คุณพ่อเป็นจ่าและคุณพ่อก็มีลูกน้องที่เป็นพลทหาร พลทหารที่เป็นกระเทยเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วมันก็มีคนที่เป็น คนเนี้ยก็คือ เอ่อไม่เอ่ยชื่อนะ คนนี้เขาเหมือนเป็นกระเทยแต่ตอนหลังก็มาทราบว่า มีภรรยาด้วย ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก พ่อผมสั่งนักหนาเลยนะว่า ห้ามยุ่งกับกระเทย ห้ามยุ่งกับคนเหล่านี้เด็ดขาด ห้ามยุ่งกับพวกมัน แต่คุณแม่ผมเนี่ยชอบเอากระเทยมาขายของ เพราะว่ากระเทยพูดเก่ง พูดเก่งมากนะครับ ก็จะมาขายของในแบบนี้ แล้วก็ชอบที่จะมาแบบลวนลามผมด้วยเหมือนกัน เราวัยรุ่นเนี่ย เราอยากได้การยอมรับนะครับ ในสมัยนั้นผมจะกลัวพ่อ คือรักพ่อ พ่ออบอุ่นมาก พ่อไม่ค่อยตี แต่กลัวพ่อตีมาก เพราะว่าพ่อไม่ค่อยตี ถ้าพ่อตีเมื่อไหร่เนี่ย สาหัสจริงๆ สาหัสจริงๆนะครับ ก็เลยทำให้ผมแบบอย่างเขาเรียกว่านะ แบ่งรับแบ่งสู้ในการที่จะคุยกับพวกกระเทยนะครับ ก็พอเข้ามาเขาจะมาช่วยขายของนะ พ่อผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่นักหรอก แต่แม่ชอบนะครับ ในสมัยนั้นเหมือนกัน ผมต้องการการยอมรับในสังคม สังคมนี่คือจากไหน จากกลุ่มเพื่อน อยากให้เพื่อนยอมรับ ผมโชคดีมาก ในสมัยนั้นถึงหน้าตาอย่างเงี้ยนะ หน้าตาขี้เหร่อย่างเงี้ย ก็มีสาวๆมาชอบ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบผู้หญิงนะครับ ตอนนั้นผมมีเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทก็ไม่เอ่ยชื่อละนะครับ เพื่อนคนนี้ เอ่อ ก็อยู่ในบ้านใกล้กัน เกเรมาด้วยกัน ทุกครั้งที่ผมไปจีบผู้หญิงนะ ไอ้เพื่อนคนเนี้ย ด้วยความที่มันหน้าตาดีไง มันก็จะมาแย่งผู้หญิงผมไปนะฮะ แล้วมันก็ไปคบผู้หญิงนั้น ผมก็จะเฟลทุกครั้งเลย จนกระทั่งอยู่มาช่วงหนึ่งนะครับ เรามีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไปเที่ยวกับพวกกระเทย กระเทยจะให้ตังค์เรา เวลาที่เราไม่ได้ขายของนะ ผมหยุดอยู่บ้าน กระเทยจะให้ตังค์ เราก็ไปเที่ยวกับกระเทยนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย กระเทยก็จะมาล่วงละเมิดเรา ผมโชคดีเหมือนกัน ที่ ที่ไม่ ไม่ได้เข้าไปยุ่งวงจรกับเขา แต่เพื่อนผมคนเนี้ยนะครับ จากที่เคยเป็นผู้ชาย หน้าตาหล่อเหลานะครับ หน้าตาดีด้วยล่ะ ไปคุกคีอยู่กับเทย ไปเที่ยวพัทยา ไปนู่นไปนี่ไปนั่น จากคนที่เคยมี มีผู้หญิงห้อมล้อม ตอนหลังก็กลายเป็นคนที่มีกระเทยห้อมล้อม แล้วก็มีตังกินขนม มีบุหรี่สูบ เพื่อนๆก็ชอบนะครับ เพื่อนๆก็แบบได้อานิสงส์จากเพื่อนคนนี้นะครับ แล้วก็ไปกัน จนสุดท้ายตอนหลังนะครับ ของการเติบโตเนี่ย เพื่อนผมคนนี้เขาก็มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปนะฮะ เบี่ยงเบนไปจาก จาก จากที่เคยเป็นผู้ชายนะ จากที่เคยเป็นผู้ชายก็มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปนะครับ จนสุดท้ายก็เท่าที่ทราบเนี่ย เหมือนเขาก็มี มี อ่า เขาเรียกนะ มีสามีแล้วก็มีภรรยานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะ นะ ผมจึงมีความเชื่อว่า โดยส่วนตัวของผม พฤติกรรมของมนุษย์เราเนี่ยมันเกิดจากการเรียนรู้นะครับมันเกิดจากการเลียนแบบจากนั้นแล้วมันก็เลือก เลือกเอาสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าชอบกับมันนะครับแล้วก็เลือกที่จะเป็นมัน นั่นคือพฤติกรรมของคนนะ มันมีพฤติกรรมของคนหลายๆอย่างที่ผมมองมองบางครั้งเนี่ยผมเคยเจอมีน้องผู้หญิงมาชอบผมนะ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาชอบผมเพราะว่า เออเขามีลักษณะเหมือนแบบเหมือนผู้ชายเป็นผู้หญิงนะฮะหน้าตาเขาไม่สวยแต่รูปร่างเขาดีนะแล้วเขาเหมือนเหมือนแบบ เออเหมือนผู้ชายอ่ะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเรียกว่าทอมอ่ะเหมือนทอมเลยเราก็นึกว่าเขาเป็นทอมแต่สุดท้าย เขาบอกผมว่าเขาชอบผมเขาไม่เป็นทอม แต่เพื่อนๆชอบล้อเขาว่าเขาเป็นทอม เขาก็เลยแกล้งเป็นนะนี่เห็นไหมครับ มันก็เลยทำให้ผมเชื่อมั่นได้ว่าเรื่องเหล่านี้มัน มันเกิดจากการเรียนรู้นะครับ สิ่งสำคัญเลยสิ่งสำคัญเลยครับที่ผมอยากจะบอกปิดท้ายของยังไม่ปิดท้ายขอโทษที ที่ผมจะบอกกับทุกคนนะครับว่า พ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดก็ตามแต่ที่มีลูกนะฮะมีบุตรหลาน แล้วเขาเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่เขาจะเป็น ไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายหรือเป็นประเภทสอง อย่าได้ worry เรื่องนั้น สิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้อง worry และต้องกังวลก็คือ จะเลี้ยงเขาอย่างไรต่างหากให้เขาเป็นคนดีของสังคม ให้เขาเป็นคนดีของพ่อแม่ซึ่งต้องเป็นคนดีของสังคมด้วยนะ ทำอย่างไรให้เขาเลี้ยงตัวเองได้นะครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเปิดกว้างมันเปิดใจยอมรับกันดังนั้นพ่อแม่ต้องยอมรับด้วยนะฮะ บางทีคนเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อมันเป็นไปแล้วอ่ะบางคนมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆบางคนมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆนะแต่ของผมโชคดีไงที่ผมเปลี่ยนได้ ไม่ได้เป็นไม่ได้เปลี่ยนเรียกว่าผมไม่ได้เป็นมากกว่าก็คือบังเอิญโชคดีของผมที่ผมไม่ได้เป็นนะฮะ อันเนี้ยที่อยากจะฝากพ่อแม่ผู้ปกครองไว้นะครับ ไม่ว่าลูกคุณบุตรหลานคุณ จะเป็นเพศใดก็ตาม นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญคือจะเลี้ยงดูหรือเขาจะดูแลตัวเองได้ไหมและเขาเป็นคนดีของสังคมไหมนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศเลยนะครับเพศชายไม่ได้บอกมึงเป็นคนดีนะเพศชายไม่ได้บอกมึงจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้นะ เพศหญิงไม่ได้บอกมึงจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เหมือนกันไม่ได้บอกมึงจะเป็นคนดีนะ ความเป็นคนดี ไม่ได้อยู่ที่เพศ ความเป็นคนดีไม่ได้อยู่ที่หน้าตาความเป็นคนดี ไม่ได้อยู่ที่การศึกษานะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยแล้วก็อ๋อผมอยากจะย้ำนะเพราะว่ามีมีเอ่อ มีเพศที่สามนะครับเข้าใจผิดแล้วก็ชอบยัดเยียดให้ผมนะชอบมาถามผมว่า เอ่อมาถามผมว่ามาหลอกถามอะประมาณว่า เออพ่อแม่ไม่ยอมรับในความเป็นเพศที่สามของเขา และผมรู้สึกอย่างไร ผมบอกเอ้ยผมไม่รังเกียจ ไม่ว่ากันคบได้เป็นเพื่อนกันได้ และเขามาถามผมว่าผมชอบเขาไหม ผมชอบผู้ชายด้วยกันไหมบอกเฮ้ยกูไม่ชอบ แล้วแม่ก็ยัดเยียดให้ผมชอบ แม่บอกลองดูหรือยัง เออพี่ลองหรือยัง พี่อาจจะไม่ไม่รู้จักตัวเองก็ได้ จะกระทืบหน้าแม่จริงๆคือนี่คือความก้าวก่าย มึงก้าวก่ายกูแล้ว มึงอยากเป็นอะไรมึงเป็นไป กูไม่เคยดูถูกพวกมึงเลย แต่อย่าก้าวก่ายยัดเยียดให้กู โอเคไหมครับอ่ะมีมีคนบอกว่าอย่าแรงเกินไปนะฮะ เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยผมไม่เข้าใจ ผมไม่รู้จริงว่า เฮ้ยคุณคุณเป็นเป็นหรือไม่เป็น ช่วย ช่วยเปิดตัวมาแล้วคุณเป็นหรือคุณไม่เป็น แล้วคุณจะชอบผมเนี่ย ชอบในฐานะเพื่อนพี่น้องนะครับ อย่าชอบในฐานะชู้สาว เพราะ ผมไม่ได้ชอบ และมึงอย่ามาชวนกูลอง เดี๋ยวกระทืบให้นะครับ โอเคไหมครับ ก็อาจจะมีอารมณ์ส่วนตัวนิดนึงนะ เพราะมันเจอแล้วมันรู้สึกอึดอัดไง แล้วแบบกูก็ไม่รู้เฮ้ยมึงเป็นมึงไม่เป็นวะแล้วมึงจะเอาไงกับกูกันแน่วะ แต่กูเนี่ยกูชอบผู้หญิงนะครับ โอเคไหมงั้นจบเลยว่า ความเป็นเพศชายเพศหญิง หน้าตาดีการศึกษาดีไม่ได้บอกเป็นคนดีนะครับยศตำแหน่งไม่ได้บอกคุณเป็นคนดีนะครับอย่างที่เราเห็นข่าวทั้งหมดเลย ดังนั้น เป็นคนดีสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วเราจะได้ มีชีวิตอย่างมีความสุขนำพาชาติเราพัฒนาไปด้วยกันนะครับ วันนี้เท่านี้ครับได้เวลาแล้ว วันนี้เอาพูดน้อยๆพอ ขอบคุณครับ